กินถูกไหม
ด้วย
อ่ามีใครอยากกินไหมครับ
ลุยได้เลยฮะ มา
เพื่อสุขอนามัยที่ดีของทุกคนเราต้องใส่ถุงมือ อ่ะติดเลย
อันนี้เป็นชีสทอดใช่ไหม
วิธีทำยังไงบ้าง
อ่าทำยังไงเพื่อน ผมเป็นลูกมือเอง
ต้องแกะต้องต้องแกะ เป็น เอ เอส อาร์ อ่ะ เอาแห้งเลย
อะไรยังงงอยู่เลยทำอะไรเนี่ย
เอานะครับ นี่อย่างนี้
อ๋อแกะไว้อยู่แล้ว
อันนี้คือชีส แปด พี Original นะครับ
อ่าทำยังไง
อ่า ก็เป็น อะไรนะครับ
อ่ะ
ทำยังไง
แต่เนี้ยมันจะกินกับอะไรก็อร่อย
อืม
กินเปล่าก็ได้ อันนี้แหละคือที่ผมบอกว่าจับแล้วมันละลายเลย
อืม นี่
นี่เป็นไง
แปดชิ้นถ้วน
อ่า อ่ะ
แต่อันนี้
โอเค
กินเลย
เอ้ยแกะก่อนแต่อัน
นี่
นี่เรามีเครื่องนี้ด้วย
นี้อันนี้อันนี้อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริงใช่อุ้ยมันแกะยากอะพอเราแบบไม่ใส่ถุงมืออะ
อ่า
อันนี้คือไข่ชุบอะครับ
ถูกต้องครับ
อันนี้คือไข่ครับ
เขาเขาตอกไว้ให้แล้วใช่ไหม
เตรียมมาให้นะครับ เราตีไข่มาแล้วหนึ่งนะฮะมี
อ่า
อ่ะ
แป้ง
ได้ได้ได้ผมแกะให้
ลูกมือ แกะให้เชฟหน่อย
ได้จ้ะอุ้ยแกะยากอะไกล มันไกลได้ไหม
แกะได้ เขาจะมีให้ฉีกอยู่นะ นี่เดี๋ยวแม่ช่วย
นี่เนี่ยมีให้
ไม่หมายถึงบุ๊กก็ใส่ถุงมือมันเลยแบบใช่
นี่อ่ะนี่เขาแกะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเขาก็แกะง่ายเห็นไหมอ่า
อ่า
โอเค อ่ะลุยได้เลยฮะ
นี่
เราจะเริ่มชุบจากอะไรก่อนเป็น
นี่
อ๋อมันมีที่ฉีกอยู่นะทุกคนมันมี
อย่างแรก
อ่ะ ขั้นแรกนะครับ นี่ ชุบไข่ อ่า
โอเค
อ่า ชุบไข่ครับ
อันนี้อันนี้จานใส่อะไรเนี่ย
อ๋อ จานเนี่ยนี่
ใส่เลย
ชุบไข่ครับ ชุบไข่ ชุบให้มันทั่ว อ่ะ คุณ คุณเอาชีสแกะให้ผมมา ผมชุบไข่ก่อน
อ๋อนี่มันมีแดงๆตรงนี้นะนี่
อ่า
นี่นี่
ชุบไข่เสร็จปุ๊บนะครับ นี่ครับ ชุบแป้ง ปึ๊บ ให้มันคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
โอเค
อ่า
แล้วก็ไปต่อที่
พอมันครบทุกด้านครับ ชุบไข่อีกรอบหนึ่ง อ่า เพื่อที่จะให้เกล็ดขนมปังมันโดนนะครับผมอ่า
อ่า
อ่า เป็นไงครับ
อุ้ยหิวแล้วอ่ะอยาก
นี่มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ปึ๊บ เราใส่เครื่องไปก่อน ปึ๊บ อืม โห นี่ ชุบ
เอ๊ะมีคนแอบกิน
บอกนะ
อ๋อ ดูเฉย
ชุบให้มันทั่วกัน ปึ๊บ คลุก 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 นี่เป็นอย่างนี้นะฮะ
อืมน่ากินมากเลย
ๆอุ้ย
นี่ใส่มาในนี้แล้วเรียบร้อยด้วย
ใช่ อะ กินแล้วเหรอ อืม อร่อย ชีสก็อร่อย พอคนป้อนดีก็ยิ่งอร่อยขึ้นอีก อ่าได้ครับได้ อ่า นี่นะครับ
ทำไมปากเคี้ยวอ่ะ
ป๊อกให้
ทำไมปากเคี้ยว
อ๋อไม่อันนี้เคี้ยวเคี้ยวน้ำลายตัวเอง
ไม่
อ่า นี่เห็นไหม
เสร็จยังอันแรก
นี่ แต่ถ้าเรายังไม่หนำใจนะครับ นี่คลุกอีกต่ออีกไง อ่า สองชั้นนี่เห็นไหม
เพลินว่ะ
อ่า เป็นไง
เต้นด้วยเร็ว
อืมนึกว่าซอฟต์แวร์
ไง อ่าฮะ
มีเพลงมันๆไหมครับ เพลงมันๆได้ไหมฮะเพื่อนผมอยากเต้น
ฉันคงจะโชค ฉันคงจะโชคดียิ่งกว่าใคร
ได้กี่อันแล้วเราต้องทำกี่อัน
เอา เอา เอากี่อันดีครับ เอากี่อันดี
สิบชิ้นใช่ไหมครับ
สิบชิ้น โอเค สิบชิ้นนะครับ ผม ผมขออนุญาตทำเร็วๆหน่อยนะ นี่นะฮะ คลุก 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 อืม
แอนเน่อยากกินอันนี้
เราทอดเสร็จก่อน
อ๋อ
แล้วเราค่อยแยกผู้โชคดีกินกันที
อืม
นี่ทำเร็วก็ทำได้นี่เมื่อกี้แกล้งใช่ไหม
โอ้ติด
ครบสิบหรือยังครบสิบหรือยัง
ยังเลยครับ ได้หนึ่งสองได้ห้าเอง
อยากกินอันนี้
โอเค
แต่เครื่องมันไอ้นี่อยู่นะครับ เนี่ยพี่แทนลองดูมันจะไอ้นี่หรือเปล่า ใช่ไหม โอ้แป๊บนึงนะครับ
กี่อันแล้วเนี่ย
เพลงไม่มาเอาเพลงมาแล้วเพลงมาแล้วเอ้ยเพลงนี้น่ารักอ่ะ
ครบแล้ว
เหมือนบุ๊กเลย เอ้ย
อะไรครบแล้วครบแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ขาดสี่อันนี้เกิน
อ๋อ โอเคครับ
เกินอะดิทำไงเนี่ย
ไม่เป็นไร
เกินเกินไม่เป็นไรเกินไม่เป็นไรเลยเกินไม่เป็นไร
อุ้ยเกินอีกดีกว่าเกินอีกเอ้ยแต่ว่าเตามันไม่พอแล้ววะเตามันไม่พอแปดพอ
อ่ะนี่คือชีส
มันเต็มมันเต็มฟอสมันเต็ม
เอามาทอดนะครับ
อ่ะอีกชิ้นหนึ่งครับ
เต็มเต็ม
อีกชิ้นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะอีกชิ้นอ่ะชิ้นสุดท้ายบุ๊กทำไหมอยากลองไหม
เอา ได้เอาทำไงนะ
ชุบไข่ก่อนครับ ชุบไข่ อ่า อ่า
เออดูยิ่งน่ากินนะฮะ
ชุบไข่ท่องคาถาด้วย อ่า
เอียง
รักฉันหลงฉันอย่าหนีด้อม
แล้วก็ใส่ แป้งแล้วก็ชุบไข่
นั่นแน่ชอบใครเอ่ย อ่าคลุกคลุกอ่าคลุกไปเลยครับคลุกไปเลยอ่านั่นแหละ สุดยอด
แค่นี้เหรอ
ใช่
โอ้ยน่ากินว่ะ
ใครอยากกินบ้าง
ใครอยากกินบ้างจ้า ไม่มีเลย ฮะ
อ่ะ
มีประกันครับ มีประกัน
เรียบร้อย
มีประกันอุบัติเหตุแถมให้นะฮะ สนใจไหม
อ่ะ
อ่ะเรียบร้อย
เท่าไหร่แล้วสิบแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
อ่า
ถอดถุงมือได้เลยครับ
ใช่ครับ ครบแล้ว
โอเค
ใช่
โอเคครับถอดถุงมือได้เลยเพราะว่าอันต่อไปเราไม่เลอะ
อ่า
เท่าไหร่นะฮะ
เท่าไหร่
แล้วเรา <laughs> เดาว่าเช่นนั้นนะครับ
ไม่เลอะเท่าไหร่ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
อ่า
โดยการที่เราจะมาทำเป็นแบบ feel ค็อกเทล อ่าใช่ก็ไว้กินแบบ เช้าๆอะไรอย่างงี้ไม่ต้องการแบบอะไรหนักท้องมาก
ครับเชฟ
ครับ
นี่
เริ่มเลยฮะ
เดี๋ยวคิว
อ่า
ปึ๊บ
อ่า
นี่น้องเขาจะเป็นแบบนี้
น่ารักน่ารัก
นี่น้อง
นี่ฮะกล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วยนี่
นี่นะจ๊ะท่านผู้ชม น้องเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ไม่ต้องใกล้จ้าเอา อ๋อพี่เขา ไม่พูดอะไรนะอ๋อไม่ต้องใกล้จ้า อ่าโอเคอ่าฟอสแกะให้ ให้ฉันบ้าง
อ่าเดี๋ยวแกะให้
อันนี้ทำสามแก้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า
นี่มีเล็บให้ดูด้วย
อ่าโอเค
นี่นะฮะ มันจะมีถั่วนะครับมีทั้งถั่วมีทั้งผลไม้นะ
อ่า
อ๋อ
ครับแล้วก็มีดูทรงแล้วตรงนี้จะเป็น Parma ham แล้วก็เป็นซาลามี่นะครับแล้วก็จะมีชีสด้วย
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไม้มาจิ้มกัน นี่อันอันนี้ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ไม้จิ้มคืออันไหนเอ่ย
ไม้จิ้ม นี่
อ่า
อ๋อนี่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 ทางนี้ทางนี้โอเค
โอเค
ได้เลยครับเดี๋ยวเราเริ่มจากการใส่ถั่วเข้าไปเป็นฐานด้านล่างก่อนก็ได้ครับ
อันนี้ โอเคอันอันนี้บุ๊กทำตามที่บุ๊กชอบไปแล้วกันนะคือ
อืม
เนี่ยบุ๊กบุ๊กไม่ค่อยกินแบบ แบบที่ดองๆเท่าไหร่ ก็ใส่แบบนี้
อืม
เลย มีแกะเปลือกให้ด้วยนะ
อืมแข็งแรงมาก
หรือจริงๆแล้วมันต้องใส่มะกอกดองไว้ด้วยถึงจะอร่อย
เมื่อก่อนน่าจะต้องอยู่
อันนี้คืออะไรอะครับ
กระเทียม
ใช่
ถั่วเหมือนกันนะน่าจะเป็นถั่วเหมือนกันครับ เอ๊ะ
ชิมสิเราชอบกินทุกอย่าง
อืม อ่าอันนี้อร่อย ทำใส่เข้าไปด้วย ปั๊บ
แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ย เอามีคนหิว
เสร็จแล้วเหรอครับไวเหมือนกันเนี่ย
รสชาติเป็นไงนะ อันนี้เลิศ
อันนี้ชิมหรือหิวแล้ว
ชิมสิ อันนี้ก็เลิศ
เราบรรจงไง
ไม่ใช่บอกนะว่าอร่อยไหม
นี่คืออะไรอินทผลัมเหรอ นะไม่รู้อ่ะคืออะไรไม่รู้อ่ะ
Cinnamon cinnamon
Cinnamon cinnamon
cinnamon
วอลนัท
ไม่ใช่
นี่อย่างนี้ แล้วก็ reference ไปไหนนะครับ
เช็ดไงเช็ดเพราะมันเป็นผงไง
อ่า
อ๋อ แล้วก็จะเป็นผลไม้
ใช่ฮะ ใส่ตามชอบได้เลย
อุ้ยอันนี้น่ากินนะ สตรอเบอรี่เยอะๆเพราะว่าชอบกินสตรอเบอรี่
สามแก้ว
คนแรกก็จะได้
เยอะหน่อย
ผลบุญเยอะที่สุด
อะไรเหรอ
เปล่าครับเปล่าแล้วอะไรอีกนะครับ อ๋อ เป็นอันนี้ใช่ไหมน้ำลายไหล
<laughs> หิว
ครับ ชิมก่อนเหรอ อุ้ยไม่บ้าของอ๋อได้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 อร่อยไม่อยากชิมเลยเกรงใจเขา
เต็มแก้วแล้วอะ
อันนี้ของ
อ๋อ
อ่า นี่
เต็มแก้วแล้วบุ๊กเต็มแก้ว
เต็มแก้วเลย
เต็มแก้วอุ้ยได้กินอ่ะ
เออหอมมาก
อุ้ยน้ำผึ้งนี่ยังไงอ่ะ น้ำผึ้งอุ้ยไม่ไม่ได้
น้ำผึ้งใส่ได้ฮะ
หรออุ้ยบุ๊คทำอย่างนี้ดีกว่าแบบนี้
อ่าแม
ว่้า
ไม่เหลือให้กินแล้วเพราะว่าเช้ฟชิมเยอะมากเลย
โอ เนี่ยดูดิจะให้ชิมอย่างเดียวเลยอ่ะนี่ก็ไม่อยากชิมอ่านิดนึงก็ได้อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าสามแก้วไม่พอ
ถึงไหนแล้วครับท่านประธานนี่กินอย่างเดียวไม่เสร็จแล้วนี่
อร่อยอ่ะ
ฮะแจกตั้งนาน
บรรจงครับบรรจง
เดี๋ยว เดี๋ยวเสียทรง ลองดูนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวง่าย
นี่เสร็จแล้ว
นี่เอามาแล้ว โอเค หนึ่งแก้ว
หนึ่งแก้ว
ต่อเลย
เฮ้ยอันนี้มีใครกินอันนี้ไหม
แตงกวาดองครับ มีใครกินไหมครับ
คือจริงๆที่มันนานไม่ใช่อะไรครับคอนเทนต์จริงๆมันมีที่ดึงนะครับมันแกะง่ายดึงปุ๊บหลุดเลยเห็นไหม
ไม่เอาเนาะ
ใช่ จะหลุดเป็นสี่ด้านเลยนะครับ นี่ โอ้โห เนี่ยเรามาคาเฟ่
นี่ไงไง
เออโอ้
ดูเขามาเขาทำอย่างเงี้ยใส่
แก้วนั้นคือเหนียวสุดเลย
เออ
เทเลยฮะ
จบ
นี่สำหรับคนที่ชอบอัลมอนด์เยอะๆนะครับ จัดให้
เออ
นี่เป็นของเอาไว้ขั้นสุดเลยนะเนี่ย
แกะเอาไว้แกะได้
ตัวนี้เป็นตัวที่มันชอบมากเลย จริง
อะไรฮะเออจริงอร่อย
แครกเกอร์ cold cut หน่อยนึง แล้วก็ใส่ชีส ลองดูนะราดน้ำผึ้งตามไปด้วย
จริงเหรอฮะ
เป็นอีกหนึ่งมิติเลยใช่เคยมี
จริงเหรออันนี้มันอันนี้มันราดน้ำผึ้งเลยเหรอเอาผมคิดว่าน้ำผึ้งต้องกินกับถั่วนะเนี่ยเอาเหรอนี่ไม่เคยกินเลย
ใช่ครับ จริงๆ
ลองสักหน่อยไหมเออเออได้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 
ลองสักหน่อยลองสักหน่อย
ตอนแรกไม่เชื่อเหมือนกันแล้วมีมีเพื่อนมาแนะนำว่าเป็นแครกเกอร์ cold cut แล้วก็ชีส
จริงเหรอ ยังไงอะมันต้อง กินยังไงอะ
แล้วก็น้ำผึ้งราดนิดหน่อยมันเป็น
จริงเหรอ
อีกหนึ่งมิติเลย
ต้องยังไงนะครับพี่แพทริกอันนี้เหรอ
ลองดูครับ
Parma ham เหรอ
ใช่ ทำให้แฮมก็ได้หรืออันนี้ก็ได้แล้วก็ตาม cold cut เป็น
นี่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็อะไรต่อนะครับ
ชีสครับ
ชีส
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็น้ำผึ้ง
แล้วก็น้ำผึ้งเหรอ
น้ำผึ้งนิดนึงแล้วลอ่งกัดดู
ใช
อุ้ยเลิศว่ะ
อ้าว
เออคำเดียวเลย
เราต้องหวานขึ้นหวาน
อ๋อเหรอ
ลอง นี่คือรสชาติแห่งความอร่อย
อืม
นะ
อร่อยอ่ะ
ดีดี ผมทานบ่อยฮะผมชอบทานน้ำองุ่น
อืมอร่อยจริงพอเอาปะ พอปะเดี๋ยวเขาแกะ
ต้องกินด้วยกัน ทำไปด้วยกินไปด้วยฮะไม่รีบเดี๋ยวเราค่อยๆไปกันนะฮะ ลองครับอ่า ลูกเป็ดปากกว้าง
อืม อร่อยจริงอุ้ยเดี๋ยวใส่เข้าไปให้นะ
อ่ะ มา สองแก้วหลังครับ แก้วแรกไม่ทันละ เหลือสองแก้วหลังจัดให้ฮะ
อุ้ยอร่อยอ่ะเอออร่อยจริงๆฮะเพิ่งเพิ่งรู้ว่ามันกินกับน้ำผึ้งได้อ่ะ
อย่างว่าครับเชฟเราไม่ข่าวกินกับอะไรก็อร่อย
อ่า
เออ อันนี้ก็จริงจริงของเขา
อร่อยจริง
ชอบกินหวานไหมเอ่ย ถามใคร
เอาไป
ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้
เอ้ยไม่ต้องใส่แล้วมั้งอันเนี้ยใส่ก็ได้ อุ้ยอันนี้เหลือเต็มเลย
ใจเย็นเหลือแก้ว
ได้ได้อยู่
ต้องเหลือให้บุ๊กชิมอีกไง
นี่บุ๊กบดบดเข้าไปด้วยนะ
โอ้ย
ไม่อีกอันหนึ่งอะที่แบบเฟี้ยวๆนะ วางไว้บนมาม่าอะไรเงี้ยอ่า
อ่า
เก๋ไหม เป็นมาม่าชีส
มาแก้วที่สอง
ครับ
อ่ะ
ปิดท้ายด้วยชีสเป็นท็อปปิ้งทางด้านบนนะครับและ
ต้องได้แล้วแหละ
ไอชีสน่าจะพอแล้วนะ
โอ
อืม
้ได
โอ้ย
้
อยากกินแก้วสอง
พอช่วยทำแก้วที่สามด้วยเลยก็ได้นะครับอยากใส่อะไรบ้าง
อันนี้บุ๊กรู้แล้ว เอา
เอาทำเลยทำเลย นี่
เออดีอยากทำ
ลุย
อุ้ยอันนี้อร่อยแน่เลยอ่ะ
อร่อยทุกอันเพราะใช้ใจทำ
อ่า
เป็นไงบ้างครับทางนี้แฟนๆไปดูชีสทอดมาให้น่ากินมาก
เสร็จแล้ว
เอ๊ะ
เอ๊ อันนี้เยอะเกินเอามาใส่นี่ เสร็จแล้วครับของบุ๊ก
โอเคสามสามแก้วตรงนี้นะครับ
เฮ้ยนี่กินปะเนี่ย
ได้ไหม
อ๋อเดี๋ยวทำให้ผู้โชคดีกิน
พร้อมแล้วนะ โอเคนะ ตอนนี้นะครับ เราก็
หมดจ้า
เฮ้ย
อร่อยมาก
ไม่แบ่งครึ่งก็ได้
ไม่เป็นไรผมยินดี
หนึ่งควันควันลอยออกเลยนะ เป็นไงบ้าง
ร้อน
อร่อย
อร่อย
อืม
ฟินอยู่ฟินอยู่
อุ้ยอร่อยว่ะ
อ่ะล่ะถึงเวลาที่เราจะหาผู้โชคดีนะครับ
อุ้ยอร่อย
เพื่อที่จะขึ้นมากินของอร่อยแบบนี้นะครับชีส The Laughing Cow นะ พร้อมไหมทุกคน รู้ไหมว่ารอบนี้เราจะ